ทำไมต้องตั้งค่าก่อนการเริ่มงาน เพื่อให้กล้องคำนวณค่าได้อย่างถูกต้องตั้งแต่แรก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการตั้งค่าหน้าเป้าและโหมดการยิง ซึ่งการตั้งค่าหน้าเป้าและโหมดการยิงสามารถทำได้ที่ EDM โดยกล้อง Total Station ที่จะใช้ในการสาธิตในวันนี้ จะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ PRECISION รุ่น GT-205U ที่ครบและตอบโจทย์ทุกงานสำรวจในเครื่องเดียว
ก่อนการใช้งานกล้องทุกครั้ง ให้ทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมฟองยาวให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันค่า Error หรือค่าผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นกับตัวเครื่องค่ะ
วิธีการตั้งค่าหน้าเป้าและโหมดการยิง สามารถเข้าได้ที่หน้าเพจที่ 1 คำว่า EDM ที่ F4 กด Enter เข้าไปค่ะ โดยคำว่าโหมดจะเป็นการตั้งค่าโหมดการยิง สามารถใช้ลูกศรซ้ายขวาในการเลือกโหมดการยิงได้ค่ะ โหมดแรก Single คือการยิงแบบ 1 ครั้ง Rapid R คือการยิงแบบรัวๆ Repeat เป็นการยิงแบบซ้ำๆ และอันสุดท้ายเป็นการยิงเฉลี่ยแบบ 5 ครั้งค่ะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 เป็นการเลือกชนิดหน้าเป้าคำว่า No เป็นการไม่ใช้เป้าปริซึมค่ะ อันนี้ใช้แบบเป้าปริซึมค่ะ สามารถตั้งค่าหน้าเป้าปริซึมตรงนี้ได้ค่ะ ว่าจะใช้หน้าเป้า offset 0 หรือว่าลบ30 และโหมดสุดท้ายเป็นโหมดแผ่นชีตค่ะ เมื่อเราทำการตั้งค่าหน้าเป้าเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการกดโอเคที่ F4 ค่ะ เราสามารถทำการเข้าโปรแกรมที่เราจะเลือกใช้ได้เลยค่ะ ทิกเล็กๆบนหน้าจอค่ะ วิธีสังเกตสัญลักษณ์หน้าเป้า ถ้าขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้แสดงว่าเราเลือกใช้งานแผ่นชีตอยู่ค่ะ ถ้าขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้คือเราเลือกใช้โหมด non prism อยู่ค่ะ และถ้าเกิดขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ แสดงว่าเราเลือกใช้โหมดเป้าปริซึมอยู่ค่ะ ค่ะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตั้งค่าหน้าเป้าและโหมดการยิงสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกล้องที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่หรือเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ สามารถเข้ารับชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตคลอง2ปทุมธานีหรือจะเป็นโชว์รูมพีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ